เอาละครับ สวัสดีครับกันด้วยครับ อยู่กับผมคนเดิม ที่ผมเล่นเกม PlantvsZombie ภาคที่2จากความเดิมตอนที่แล้วเราเล่นถึงด่าน 20 เนาะ แล้วได้พืชใหม่ สตาเลีย ทำให้ซอมบี้นั้นติดสโลว์เดินช้าแหละ โอเคนั้นก่อนที่จะดูผมเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์กันด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ดูคลิปเป็นคนแรกกันด้วยนะครับ โอเค งั้นก็เริ่มกันเลยด่านที่ 20เฮ้ยเรียงเป็นตัวแซดเลยนี่หว่า มีตัวอะไรบ้างวะเนี่ย เอาตัวนี้ดีกว่า อันนี้เห็นละ แล้วก็ ตอนนี้ มีด้วย นี่ด้วย ระเบิดดีกว่าระเบิดเอ้ยไม่เอาดีกว่า เอานี้แหละโอเค เอาใช้แค่นี้กัน ทึบ ปลุก มาแล้วโคตรเร็ว เราซื้อสกินตัวนี้มาด้วยนะ 2,000 บาทมั้งจะไม่ผิด โอเคปลูกดอกทานตะวันก่อน ก็เอากิน มาละ บุกเลยแล้วกัน โอเค ชโล ต่อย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  โอเค ต่อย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  โอเค เอาไปกิน เฮ้ย เพิ่งเห็น เอานี่เลย โอเคเราได้แสงมาโคตรเยอะ ต่อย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  ต่อย ต่อย ชะลอก่อน ต่อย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  ตายไหม โอเคโอเคได้อยู่ จะไปไหน น้องต่อย โอเค เฮ้ย เดี๋ยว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  เยอะแล้วมันเริ่มเยอะแล้ว เอาปลุกกระแสไฟฟ้า ไป เรียบร้อย อันติ มันตีใส่มัน ตัวนี้อย่างเยอะเอาไปกินก่อน อันติ เรียบร้อย เฮ้ย ไรสร้อย สมบัติ สร้อยรูปหลอกทานตะวัน ก็คงจะเป็นโหมดไอ้ ไม่มีวันจบ ไงจริงด้วยไอ้โหมดไม่มีวันจบ เรียบร้อยพังออก ก็กลายเป็นโหมดที่ไม่มีวันจบ โหมดนี้ไว้ฟาร์มเงินได้นะ แต่ว่ายิ่งเล่นไปเรื่อยๆก็จะยิ่งยากขึ้นนะ โอเค เล่นต่อนะต่อไป นี่อะไรกันเนี่ย เฮ้ย มีพืชใหม่ให้เล่นมา 2ตัวเลยนะ เป็นกบปะเนี่ย โคตรเหมือนกบเลย แต่กบนี่ตัวนี้มันต้องซื้อด้วยเพชร จำไม่ได้ว่าซื้อด้วยเงินหรือเปล่าไม่รู้ ต้องเติมเปล่า พืชนี้จำไม่ผิด มันถ้าซอมบี้กินแล้วมันจะ ตายแล้วมันจะให้แสงมา คือแสงออกจากตัวตาย เป็นธาตุแสง มาแล้ว กินเข้าไป ยังไม่เป็นอีกเหรอ กินงอบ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  เร็ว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  กินเข้าไป โอเค งอบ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  โอ้จะอร่อย กินเข้าไป เร็วเร็วเร็วรีบรีบกลืน มันมี2ตัว รูปกัดเข้าไปในท้อง โอเค วางไว้ตรงนี้ก่อน ตัวอะไรมาวะ โอเคอัปเกรด ทึบทึบ เอากิน อ๋อถ้าให้ซอมบี้กิน แล้วถ้ามันตายมันก็จะได้แสงมาถ้าจะไม่ผิดอันติมันจะทำให้ซอมบี้ตัวแตกตายแล้วก็จะได้แสงมาด้วยถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้าใช้ใบพลังใบใส่มันนี่ไง กลายเป็นอย่างนี้เลยตายเลย กินก่อน อย่าพึ่ง โอเคกลืนพอดี กินเข้าไป ได้เวลากินแล้วหยอบ อันติ กินได้ต่อเนื่อง3ตัวต่อเนื่อง เคี้ยวเข้าไป ปึ๊บ เรียบร้อยอร่อย โหแป๊บเดียวไม่มีดอกทานตะวันเยอะชิบเป่งเลย 2,000 แล้วนะ กินเข้าไปโอเคเรียบร้อย กินหมุบหมับหมุบหมับชิบเป่งเลย อันติ อันติ โอเคจบแล้วมั้งเนี่ยโคตรง่าย พืชใหม่ชองใช้ฟรี <coughs> เป็นพืชที่กินแล้วคายดอกทานตะวันมาเนี่ย โอเคด่านต่อไป <coughs> เฮ้ยด่านนี้มีไฟไงเนี่ยถ้าจะไม่ผิด จำได้อยู่นะถ้าวาง เรานี่เป็นพืชฟรีเหรอเฮ้ยเป็นเห็ดเว้ย พืชใหม่ จำผิดถ้าวางมันจะเป็นแต่นี้แน่เลยเดี๋ยวรอซอมบี้มาเดี๋ยวลองวางให้ดู มาละอุ้ยมาแถวยาวเลยจะโดนแน่ รอก่อน ประมาณนี้ นี่ไง โดนไหมไม่โดนอีก ยังจะไม่โดน ไม่เป็นไรแช่แข็งไว้ โดนอยู่ตัวเดียว เฮ้ยมาเลย เป็นอะไรที่นี่มากเลย ไม่ไหวละใช้นี่ก่อน เล่นไม่ทันเกมมันวะ ปลูกแล้วนะแต่มันมาช้าว่ะกะไม่ถูก มาลองใหม่ โอเคเอาเลย มาแล้ว เป็นการเล่นที่แบบ แช่แข็ง ชะโลชะลอชะลอ ปึ๊บ แล้วก็แบบนี้ นี่ เอาแบบนี้ อุ้ยโดนด้วยว่ะ โอ้ยตัวนั้นมา ต้องชะลอชะลอ ชะลอด้วย ไฟโห โอ้ เอาไปกิน ตัวนี้ แช่แข็ง เกือบ ไปไหนครับ ตาย โจมตีมันเร่งความเร็ว ตอนนี้มันให้เน้นใช้เป็นพวกกับดักมากกว่านะ โอเคเรียบร้อย จบ ได้เป็นเงินมา โอเคด่านนี้มันให้เลือกพืชเองมาโอเคมีตัวอะไรบ้างตัวนั้น เอาแตงโมเอานี่นี่ ไฟฟ้าหน่อย เอานี่ออกดีกว่าไม่เอา เอาเป็นนี้แทนแล้วก็ ดอกนี้แล้วกัน ดอกสตาร์เลีย เริ่มมาเลย ปลูกฮึบ อุ้ย เฮ้เฮ้ มาละตัวแรก จะพึ่งแล้วกัน เกี่ยวไปหน่อยสิ ไม่ได้เลยวางเลยแตงโมแตงโมท่าน้ำแข็ง ติดน้ำแข็ง ต้องเอาไฟฟ้า ไปเลย ไปไกลๆ เฮ้ย มาแต่แรกเลยเหรอ ไปก่อน ไปก่อน เทอร์โบ อันติ ตืด วางไว้นี่ก่อน ตายไหมน่ะ โอเค น่าอยู่ น่าอยู่ ไฟฟ้า ตาย วาง ชะลอ ไม่เข้ามากันเยอะเกิน ไฟฟ้า ไฟฟ้า น่าอยู่ น่าอยู่ อันนี้ ชะลอ กี่ได้อันติวะ โอเค อันติ วางกล้วย เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวโพด ชะลอก่อน ตีไฟฟ้าซะ ลงไฟฟ้าเผา เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อย ลงไฟฟ้าเผา เผาจนไหม้เกม มีตรงนี้อีก อ้าว จบแล้ว ได้ตุ๊กตาหัวซอมบี้มา สกิปเลยแน่เลยพวกนั้น 100 คิดส่วนพืชโคตรได้โคตรน้อย โอเค นานี้อยากให้ซอมบี้เข้าไปตรงนั้นสินะ ได้ เราพืชตัวไหนไปดี ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้ดีกว่า ฮึบ ตัวนี้ อันนี้ดีกว่า แล้วก็นี่ นี่ เอาไฟไว้ด้วย เริ่มเลย ฮึบ ปลูก มาละ มาถึงก็ตัวนี้เลย ชะลอเลย ประมาณนี้แล้วกัน ยิงเข้าไป แม่งหมาแต่ต้น ชะลอก่อน โอเค ตัวนี้มาปลุก โอ้โห แล้วแม่งมาแบบนี้ด้วย ใช้ได้อยู่ เฮ้ย เอานี้มา ฮึบ ชะลอ เดี๋ยว ต้องรีบปลุกละ มาแล้วนะ เว็บแรก ครับ ให้ดอกทานตะวันดีกว่า ได้โคตรน้อย แสงอาทิตย์ ปลูก จะไปเป็นไฟ โจมตี ตายไหม ปึ๊บ อันติ เรียบร้อย มันจะมีมาอีกนะ โคตรน้อยเลย ทำไมเวฟสุดท้ายมันน้อยอย่างอะ <laughs> จบมันอะ โคตรเร็วเลย ทำเรื่องหนา25แล้วเฮ้ยจะได้พืชใหม่ละ ไว้คลิปหน้าแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้แหละ ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์เพื่อนๆกันดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ดู <laughs> คลิปเป็นคนแรกนะครับ แล้วก็อย่าดูตอนเก่าๆเลยครับสำหรับใครที่เพิ่งมาใหม่ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เหมือนกันนะคนที่มาใหม่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้แหละ